ไงให้มีขายได้ทั้งปี โอ้โห อันนี้สุดยอดและคนไทยก็เก่งๆนะคะ ไปที่เกาะสุกรค่ะ คุณผู้ชมคะ เกาะสุกรเนี่ยเขาปลูกแตงโมกันเยอะเลยนะคะ
อื
ที่จังหวัดตรังแต่ว่าที่ผ่านมามันก็เป็นไปตามฤดูกาลเขาก็เลยหาวิธีว่าเอ๊ะจะปลูกให้ทั้งปีได้ยังไง
ม อืมอืมอืม
ก็เลยเอามาลองกันนะคะ
อืม
โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนี่แหละค่ะ
คือไม่ต้องรอฤดูกาล
อ่าลองปลูกแบบสักสี่วิธีดู
อืม
นะคะ ทั้งแบบธรรมดา
อืม
เอาลงดินแบบที่ชาวบ้านปลูกทั่วไปอ่าหนึ่งแปลง
ครับ
อันที่สองก็คือปลูกลงดินในโรงในโรงเรือนนะคือไม่ได้กลางแจ้งเอาเข้าโรงเรือน
อืม อืม
แบบที่สามเป็นโรงเรือนแต่ว่าเป็นแนวตั้งก็คือเป็นลอยฟ้า และแบบที่สี่ปลูกลงกระสอบอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ
อืม ครับ
ปลูกลงกระสอบเอาเป็นสี่แปลง ผลปรากฏว่าการปลูกแตงโมแบบที่สี่ก็คือลงกระสอบเป็นแนวตั้งลอยฟ้า
อืม อืม
ได้ผลดีที่สุด
อ๋อเหรอฮะ
เพราะมันสามารถควบคุมน้ำควบคุมปุ๋ย ป้องกันแมลงศัตรูพืชได้
อ๋อปลูกใส่กระสอบ
ใส่กระสอบแต่ว่าให้เขาอยู่ลอยฟ้าด้วยนะหมายถึงตัวลูกเขาอะค่ะเป็นเครือขึ้นมาแล้วก็ทำที่ให้ขึ้นพอขึ้นเสร็จแล้วก็
อืม อ๋อ หนีหนีแมลงเนาะหนีหนีพวกหนอน
ใช่ ใช่แต่ว่าต้นโคนของเขารากของเขาอยู่ในกระสอบ
อืม
แล้วก็เนี่ยค่ะพยุงเขาขึ้นลอยฟ้านะคะ
อื
ก็กลายเป็นผลผลิตดีน้ำหนักก็ดีด้วยนะคะ
ม ครับ
ทีนี้ปลูกก็ใช้ปุ๋ย ที่ผสมขึ้นเองเปลือกปูม้า
อืม
ซึ่งมีเยอะอยู่แล้วนะคะ ที่เกาะสุกรนะคะก็ผสมแล้วก็ใส่เข้าไปในต้นแตงโม
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่ามันมีธาตุแคลเซียมแล้วก็ไนโตรเจนในดินสูงมากเลยนะคะ
อืม ครับ อ
ถ้าใส่แบบนี้
ื ม
ใช้เวลาปลูก หกสิบ วัน หกสิบห้า วัน ก็ขายได้แล้วค่ะ
อ๋อ สองเดือน
ปรากฏว่า
สองเดือน
สองเดือนได้ตังค์แล้ว ได้เงินแล้ว
เออ
เนี่ยค่ะ
เออถือว่าได้กินเร็วนะ
แล้วรสชาติดีหวานกรอบ
อืม
สีแดงสดอร่อย
เออ เฮ้ยเราต้องเอาวิธีนี้ไปทดลองปลูกบ้างนะ
ค่ะ แล้วยิ่งถ้าปลูกติดกับทะเลเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
มันถึงอร่อยขนาดนั้นเนาะ
โอ้มันมีความเค็ม
เออ ใช่ไหม
คือความเค็มของเกลือความเค็มของทะเล
ลมทะเลเหรอ อืม อืม
นะครับมันทำให้รสชาติผลไม้ประเภทมีน้ำอ่ะอร่อยคุณสังเกตน้ำมะพร้าวสิน้ำมะพร้าวน้ำหอมแถวแถวสมุทรสงครามสมุทรสาครทำไมอร่อย
อ๋อ น้ำยิ่งกร่อยยิ่งอร่อยใช่ไหม
เอ อ
ส้มโออย่างเงี้ย
ความเค็มเออ
ส้มโอยังเอาดีเกลืออะไรนะ
ครับ
เกลือไปโรยเลยอะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เอออร่อยนะคะ
อืม
อ้าวก็เนี่ยค่ะ กิโลหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า บาท ตกลูกหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ
อื
บาทนะคะ
ม
ลองคุณกำภูลองปลูกดูนะ
ครับโอ
เผื่อจะได้กิน
้ แดงใจวายเลยเนาะโอ้ย
อ่า ถือใจละค่ะ
เป็นตะกินเป็นตะกินคักพี่น้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอา